สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูสอนนรินทร์วรสารนะครับในวิชา ทัศนศิลป์นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์กันนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับส 1.2 เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างทัศนศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่างานทัศนศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล ตัวชี้วัดนะครับส 1.2 ป 5/1 ระบุและบรรยายเกี่ยวกับลักษณะรูปแบบของงานทัศนศิลป์ในแหล่งเรียนรู้หรือว่านิทรรศการศิลปะส 1.2 ป 5/2 นะครับ อภิปรายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่น จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถระบุและบรรยายเกี่ยวกับลักษณะรูปแบบของงานทัศนศิลป์ในแหล่งเรียนรู้หรือว่านิทรรศการศิลปะได้ 2. นักเรียนสามารถอภิปรายเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นได้นะครับ งานทัศนศิลป์นะครับแต่ละประเภทนะครับที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับบางประเภทก็ไม่ได้มีการเก็บรวบรวมไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ศิลปินบางท่านหรือว่าหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับ ก็ได้มีการจัดแสดงผลงานทัศนศิลป์นะครับ ที่มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นต่างๆนะครับ ให้ผู้สนใจได้รับชม เพื่อจะได้ซาบซึ้ง ได้รับประโยชน์ แล้วก็เพลิดเพลินกับผลงานต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับ ประเภท เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็เครื่องจักสานต่างๆการแกะสลักนะครับ อันนี้ก็ เป็นภาพการแกะสลักต่างๆนะครับแกะสลักจากไม้แล้วก็ วัสดุธรรมชาตินะครับจะเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ เรียกว่าแกะสลักจาก ต้นเทียนนะครับ และนี่ก็จะเป็นภาพครับบ้านเรือน4ภาคนะครับ คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคใต้นะครับ เป็นบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ ที่เกิดจากงาน ทัศนศิลป์นะครับ ก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะครับ งานศิลปะนะครับก็คืองานทัศนศิลป์ต่างๆนะครับ เช่น งานวาด งานปั้น แกะสลัก หรือว่างานก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็คือความหมายของงานศิลปะนะครับ ส่วนวัฒนธรรมนะครับก็คือสิ่งที่ทำสืบต่อกันมา มีลักษณะเฉพาะตัว มีรูปแบบความเชื่อเป็นของตนเองนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ความหมายของวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมก็จะมีวัฒนธรรมการกิน การแต่งกาย แล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่แตกต่างกันนะครับ แต่ละท้องถิ่นนะครับ ในแต่ละภาคของประเทศไทยเรานั้นก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ในแต่ละภาคนะครับ ก็ได้มีการจัดแสดงผลงาน ทางทัศนศิลป์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เราได้ชมกัน เช่น ภาคกลางนะครับ ก็จัดแสดงที่หอศิลป์นะครับ จามจุรี ภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ส่วนภาคเหนือครับ ที่หอศิลปวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จัดที่หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนภาคใต้นะครับ ที่หอศิลป์สยามจังหวัดสงขลานั่นเองนะครับ แต่ละภาคก็จะมีการจัดแสดงไว้นะครับ ถ้านักเรียนนะครับต้องการไปชม งานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นของตนเอง ควรไปที่ใดที่ใกล้ที่สุดครับ และได้รับความรู้อย่างครบถ้วนนักเรียนควรจะเลือกไปที่ไหนครับ แล้วก็เมื่อเข้าไปชมผลงานแล้ว นักเรียนควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับ ประโยชน์และคุณค่าของงานทัศนศิลป์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ก็เพื่อประโยชน์ต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ แสดงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นนั้นๆ 3. เป็นงานที่มีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศไทย 4. แสดงถึงการดำรงชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อ และสภาพภูมิศาสตร์ของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ 5. แสดงถึงวัฒนธรรม ผ่านทางผลงานทัศนศิลป์นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์และคุณค่าของงานทัศนศิลป์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ สรุปนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของชาวบ้านในภาคต่างๆของไทย มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปตามวัฒนธรรม ความเชื่อของภาคนั้นๆนะครับ งานทัศนศิลป์นะครับแต่ละชิ้นล้วนมีความสวยงาม น่าชื่นชม มีลักษณะพิเศษของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งทุกผลงานที่มาจากภูมิปัญญา และก็ความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับนักเรียน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ รวมทั้งสถานการณ์โควิดนะครับ นักเรียนก็อย่าประมาทนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ